Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy.
เอ็ม จี ห้า Sport Coupe สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ รอดไม่รอดมาดูกันเลย กว้างขวางนั่งสบาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยังไงก็รอด หน้าจอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้ว สวยงาม มาพร้อมกับกล้องรอบคัน ดูได้เลย เบรกมือไฟฟ้า พร้อม auto brake hold ช่วยในการขับขี่ที่ง่ายขึ้น เบาะหลังนั่งสบาย headroom เหลือๆ มีแอร์หลังด้วย ไม่ว่าจะนั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ไม่แออัดนั่งสบาย เอ็ม จี ห้า Limited Edition ผลิตเพียง ห้าร้อย คัน มาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กซ์ขอบสิบเจ็ด สีดำ ขอบกระจกสีดำ เบ้ามือจับสีดำ พิเศษโลโก้ เอ็ม จี ห้า สีดำ Limited Edition เอ็ม จี ห้า Sport Limited Edition ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดแปด พร้อมชุดแต่งรอบคัน โปรดีขนาดนี้รีบๆกันเลยนะครับ มีเพียง ห้าร้อย คันทั่วประเทศ หมดแล้วหมดเลย
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up one eighty, you're my boomerang. Mister Worldwide from across the party, throw that thing, bring it back, you're my boomerang.
เอ็ม จี ห้า Limited Edition แตกต่างไม่ตามใคร ใจทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ชัยภูมิ โทรเลย ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วพบกันนะครับ